ร้าน MR. BIKE นะครับเรามาดูกันนะครับระหว่างรถ 3-4 รุ่นเนี่ยนะครับเป็นรถที่รุ่นที่มีหลังคานะครับเป็นที่นั่ง2ตอน3ตอนเนี่ยนะครับเหมาะกับใครยังไงใช้อย่างไรดีนะครับ เรามาเริ่มจากคันเล็กสุดเลยนะครับรุ่นนี้รุ่นเรียกว่ารุ่น TT6 นะครับเป็นเบาะ2ตอนครับ นั่ง2ตอนนั่งสบายเลยนะครับ อย่างนี้นะครับหน้าจอก็เป็นจอดิจิตอลนะครับบอกสถานะความเร็วของมอเตอร์แล้วก็สถานะแบตเตอรี่นะครับมีฟังก์ชันเบรกหน้าเบรกซ้ายเบรกขวานะฮะแล้วก็เบรกเท้านะครับ แล้วก็จะมีไฟหน้านะครับไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามีแตรนะครับแล้วก็เดินหน้าถอยหลังนะครับปรับทิศเดียวนะครับแล้วก็ปรับความเร็วของมอเตอร์1 2 3คันเร่งอยู่นี่นะครับล็อกเบรกมือได้นะครับเป็นอย่างดีการรถไหลนะฮะอันนี้รถเนี่ยนะครับตัวรถเนี่ยข้อดีของรุ่นนี้มันคือมันบินนั่ง2ตอนได้นะครับมอเตอร์650วัตต์แรงเลยฮะนั่ง2คนเนี่ยขึ้นสะพานได้สบายมากนะครับแล้วก็สามารถเปิดเบาะข้างหลังนี้นะครับ มาเปิดเบาะนะครับเอากุญแจไขมานี้นะฮะแล้วเปิดขึ้นไปนะครับจะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยก็เป็นกระบะได้เลยสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับที่ต้องการ ซื้อไปแล้วไปทุกของส่งของนะครับค้าขายเล็กๆน้อยๆดีมากกันฝนครับนี่หลังคาพลาสติกอย่างดีมีกระจกหน้านะครับเวลาซื้อไปเนี่ยเราก็จะมีกระจกด้านข้างนี้นะครับก็ลูกหลานนั่งส่งไปโรงเรียนดีมากปิดเหมือนเดิมว่างครับนั่งได้2คนสบายๆมาก นะฮะรุ่นนี้มีหลายสีเลยนะครับราคาพิเศษมากตอนนี้ อันนี้เรามาดูรุ่น XT นะครับ รุ่นไหนดีขนาดเนี่ย XT เนี่ยใหญ่กว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมมากๆใช้ในหมู่บ้านดีมากราคา 35,500 บาทนะครับ อันนี้มาดูหน้าจอกันครับสวิตช์นะครับหน้าจอเหมือนกันตรงนี้ปรับความแรงของมอเตอร์ นะครับก็หมุนซ้ายหมุนขวานะฮะจากเนาะจากต่ำไปหาสูงนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ นี่มีที่ปัดน้ำฝนนะฮะแต่รุ่น TT6 นี้ไม่มีนะครับ ที่ปัดน้ำฝนแบบนี้เลยนะครับอันนี้คันเร่งอยู่นี่นะฮะคันเร่งอยู่นี่นะครับเวลาซื้อไปก็มีกุญแจรีโมทให้2ชุดล็อกรถได้กันขโมยได้ นะฮะอันนี้เรามาดูเบรกกันเบรกอยู่นี่ครับเบรกมือนะครับเบรกเท้า เบรกหยุดรถนะครับรุ่นนี้นะฮะมอเตอร์650วัตต์แล้วก็มี ตัวเกียร์ทดสำหรับขึ้นเนินดันลงมานะฮะแล้วบิดนะฮะมันจะทำให้ความแรงเนี่ยแรงขึ้นมาอีกประมาณ 15-20% เบาะหลังนะครับกว้างมากนั่งได้2คนสบายเป็น2ตอน นะครับด้านหลังเนี่ยนะฮะก็เป็นที่นิยมเราพัฒนารุ่นนี้ออกมาเนี่ยเพื่อให้มัน สามารถที่จะเป็นกระบะได้ก็ขันที่กุญแจนี่ครับ เปิดเลยอย่างนี้ เห็นไหมฮะทุกของได้เหมือนกันคล้ายๆกันนะครับแต่รุ่นนี้จะดู luxury หน่อยเวลาผู้ใหญ่ขึ้นเนี่ยก็เปิดได้ที่นั่งสำคัญมากเลยฮะเข่าไม่ติด รุ่นนั้นจะแคบนิดนึงนะครับแต่รุ่นนี้เข่าไม่ติด 100% หลังๆขายดีมากฝรั่งใช้ดีนะครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม XT ครับมีหลายสีนะครับมีหลายสีเลยรุ่นต่อไปนะครับ TTS ครับนะฮะ ชอบแตกต่างความแตกต่างกันนิดนึงนะครับทรงเหมือนกันเลยแต่อันนี้ใหญ่กว่ามอเตอร์800วัตต์นะครับรุ่นนี้ TT6 ไม่มีเกียร์ทดขึ้นเนินนะครับรุ่นนี้มีเกียร์ทดขึ้นเนินนะฮะ นี่นะครับกระบะด้านหลังเนี่ยเปิดได้เหมือนกันนะครับมาหน้าจออะไรเหมือนกันหมดเลยนะครับด้านหลังกว้างกว่าเขาไม่ติดเห็นไหมฮะเหมือนรุ่น XT อันนั้นจะแคบหน่อยนะครับเรามาดูเปิดกระบะกันด้านหลังนะครับ ดึงตรงนี้ฮะปึ๊บ ถึงนี้นะฮะด้านหลังปึ๊บมีเก็บของได้ฝนตกไม่กลัวนะฮะกว้างขวาง เปิดได้3อันเลยเหมือนกันนะครับแต่อันนี้กว้างกว่าเยอะนะครับรุ่นนี้คุ้มค่าสุดราคาดีมากนะครับมีหลังคาเหมือนกันนะครับหลังๆขายดีที่สุดนะฮะรุ่นนี้ฮะเพราะว่าเขาประหยัดกว่านะฮะราคาเนี่ย 26,900 บาทรุ่นนี้ 23,900 บาทจะเห็นว่าอยู่ที่ลูกค้าชอบแล้วนะครับว่าจะชอบรุ่นไหนเอาไว้ ส่งลูกค้าหมายถึงว่าส่งลูกๆไปโรงเรียนกลับมาค้าขายต่อนะครับทุกรุ่นมีหลายสีนะฮะรถดำฮะนี่รถดำ ใช้สวนในสวนเกษตรกรดีมากนะครับรุ่นนี้ก็มอเตอร์650วัตต์บรรทุกของได้ดำได้ครับดำได้ นะฮะ โอเคทางร้านก็มีให้เลือกหลายๆสีนะครับ สนใจมาชมที่ร้านได้มีส่วนลด500ถึง 1,000 บาทนะครับก็สามารถติดต่อทางร้านได้นะครับขอบคุณครับ